สวัสดีครับ คลิปนี้มาเก็บยอดกอกครับ เก็บยอดกอกไปกินกับแจ่ว ยอดกอกก็อยู่ใต้เถียงนาครับ พาชมบรรยากาศทงไฮ่ทงนาครับมื้อนี้ มาครับไปเก็บยอดกอกนำกันครับ มาย่างเลาะทุ่งเลาะท่าครับ เบิ่งข้าว เบิ่ง ธรรมชาตินำกันครับ ข้าวก็กำลังสิออก กำลังสิออกฮวงได้ครับตอนนี้ เริ่ม เริ่มสูงแล้วครับ นะครับ งามเติบอยู่ครับข้าว ตอนนี้ก็ แดดอ่อนๆครับ ช่วงเวลาประมาณห้าโมงแลงครับ ย่างมาฮอดเถียงนาแล้วครับ นี่ครับยอดกอกเฮา อ่อนๆเลยครับ ยอดอ่อนกำลังพอดีครับ หักเอาเลยครับ เอาไปกินกับแจ่วหรือว่ากินกับลาบก็ได้ครับ แล้วแต่แล้วแต่มักครับ ส่วนรสชาติก็สิออกเป็น ส้มๆจักหน่อยครับส้มๆมันๆ ออกไปทางส้มหลายกว่าครับ แซ่บครับ ส่ำนี้ก็พอแล้วครับ ก่อนสิเมือก็แวะเบิ่งข้าวอีกจักหน่อยครับ เบิ่งฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็งามคือกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ